สวัสดีค่ะพี่น้องชาวภาคอีสานทุกท่าน คลิปนี้แอดมินมาอัปเดตเรดาร์ฝนภาคอีสานล่าสุดวันที่ 13 พฤษภาคม 2567 ตรวจพบกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังปานกลางถึงหนักอยู่ที่ อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพู อำเภอหนองวัวซอวังสามหมอหนองแสงจังหวัดอุดรธานี อำเภอนาแห้วด่านซ้ายภูเรือจังหวัดเลย อำเภอคอนสารหนองบัวแดงเกษตรสมบูรณ์บ้านแท่นเมืองจังหวัดชัยภูมิ อำเภอภูผาม่านเวียงเก่าเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่น อำเภอพรรณานิคมกุดบากเต่างอยจังหวัดสกลนคร อำเภอคำม่วงสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ อำเภอหล่มเก่าหล่มสักน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ อำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหาร อำเภอเสนางคนิคมจังหวัดอำนาจเจริญ อำเภอโพนทองเสลภูมิสุวรรณภูมิพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอเลิงนกทาไทยเจริญทรายมูลคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธร อำเภอศิลาลาดราศีสไลโพสีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษ อำเภอชุมพลบุรีท่าตูมรัตนบุรีสนมโนนนารายจังหวัดสุรินทร์ เกือบทั้งจังหวัดของจังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดบุรีรัมย์ อำเภอโพไซนาตาลจังหวัดอุบลราชธานี และประเทศลาว ขอบคุณที่รับชมสวัสดีค่ะ